ละครชุดดวงใจเทวพรหม เรื่องพรชีวัน คุณสรุจพาชีวันและพรชีวากลับบ้านมาและเผชิญหน้ากับคุณหญิงวีณาที่แจ้งเรื่องพรชีวาตั้งท้อง บอกกับทวดอ่อน รวมถึงเกษราและชินกร พ่อแม่ของพรชีวามากันครบ เรื่องที่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เป็นความรู้สึกผิดที่กัดกินใจพรชีวาจนเป็นลมเป็นแล้งไป แต่คุณหญิงวีณาก็ยังวุ่นวายหาตัวพ่อของเด็กในท้องพรชีวาไม่หยุด จนคุณสรุจทนไม่ไหว ประกาศต่อหน้าทวดอ่อนว่าตนเองเป็นพ่อของเด็กในท้อง และเด็กในท้องคือจุฑาเทพคนหนึ่ง ทำให้ทุกคนอึ้งไปตามๆกัน รวมถึงชีวันที่รู้ข่าวเรื่องนี้ด้วย ขอขอบคุณสำหรับการรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ